สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ข้าวแลงนะคะ ข้าวแลงปู่ของย่าพา อันนี้ก็เป็นต้มเครื่องในไก่นะคะกึ๋นนะคะกึ๋นไตไก่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ย่างเนื้อนะคะ ย่างน้ำตก ก็ตำแจ่ว แจ่วพริกนะคะพริกสด จาม จามแล้วก็ตำ อันนี้มันยังยานี่
จัดปนิ่น
อ๋อ อันนี้อันใส่ปลานิ่นเด้อค่ะเด้อทั้งใส่ทั้งอัน
ครับมัน
ตับซึ่งอิหยังนะอืมเอามาอุใส่อิหยังเนี่ยแม่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือเนาะมกหม้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นมกหน่อไม้เด้อค่ะเด้อมกหน่อไม้
ใส่ที่มันใส่หัวตะไคร้
อืมมกหน่อไม้แต่ว่าหันบ่กิน เพราะว่าแนวกินมีหลายอยู่แล้วค่ะเนาะแล้วก็ปิ้งปลาปิ้งปลานั่น
ปิ้งปลาไหล
ปิ้งปลาไหลอันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเอออันนี้ป้าออนเป็นคนปิ้งก็จากไหมเนี่ยเนาะปู่พองก็กินเรียบร้อยแล้วอืมมาค่ะคุณ เอฟ ซี มากินข้าวน้ำยาผ้าเด้อยาผ้ายังกินอยู่แซ่บอยู่บ่แม่แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อีโพสิอิ่มแล้วเนาะเบเนาะเรากินตั้งแต่ข่อยยกมาให้พุ่นน่ะอืมมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวน้ำยาผ้าห้อง เอฟ ซี กินข้าวน้ำยา
มาเด้อมาเด้อสิอิ่มแล้วล่ะ
อืม
มันแซ่บเลยมันมัน
อืม อืม
แล้วไปขัวน้ำมันนี่
อืม
แซ่บเด้อพี่น้อง
อืมตำแจ่วเป็นอะไรตำแจ่วเผ็ดอีโพเดี๋ยว <laughs> แล้วเห็นแล้วจ้ำเอาจ้ำเอาเวะแล้วแซ่บแล้วว่ามันเผ็ดกับเผ็ดแล้วกับมาพริกสดเนาะจามจามไฟจีไฟแล้วก็มาตำอันนี้ก็แจ่วบองพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ให้มานะคะเป็นปลาร้าเนาะค่ะเนาะสุกแล้ว อืมป้าออนก็เอามาให้ปู่เพิ่นจ้ำอันนี้ก็เป็นมันข้าวต้มเด้อค่ะเด้อแม่ย่าเพิ่นให้ป้าออนเอามากินให้มาสี่กีบป้าออนก็กินไปสามกีบแล้วข้าวต้มผัดใส่ถั่วดินเอามาแต่บ้านเอาแม่นี่หมากอันนี้หมากลำไยเด้อนี่หมากลำไยก็มาตั้งแต่เฮือนป้าออนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องลำไยเอ
เอาถุงหน่อยมาปิดเส้นถุงไว้
อย่าเพิ่นนั่น
ใส่บาตร
ย่าเพิ่นเก็บเก็บเก็บออกจากกันจากต้นเนาะเพิ่นว่าป้าออนอยู่ไกลเพิ่นละเก็บให้ยังบ่ทันได้สุกคักปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด้เออ ลำไยหลังบ้านป้าออน ป้าออนก็บ่อยเพิ่นห่านห่านก็บักม่วงเนาะค่ะเนาะก็บักม่วงมันหงำ หงำต้มลำไยแหม อืม ที่มื้อนี้หั่นคุณ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะญาติญาติป้าออนเป็นอาวเป็นอาเนาะเพิ่นก็กำลัง กำลังห่านต้นต้นไม้ลง มันถูกสายฟืนสายไฟเนาะค่ะเนาะก็ต้องห่านลง อืม กินให้อิ่มได้ย่าเอ้ยพุ่นน่ะมักลำไยก็ได้เอ้าสุกหวาน ป้าจิ๋วเพิ่นกินว่าซั่นแต่เพิ่นว่ามันหวานเพิ่น มักลำไยคล้ายๆกับมักลำไยเปลือกบางอยู่ได้แหม เป็นจั่งใดปิ้งปลาแซ่บอยู่บ่ปิ้งปลาแซ่บเออแซ่บก็กิน
แซ่บ
ให้มันอิ่ม ปู่กินอิ่มแล้วปู่ ป้าออนก็เตรียมพาข้าวมาให้ปู่ปู่กินก่อนก่อนย่าพาอีก ย่าพายังอาบน้ำ ซั่วสิเสริมสวยแล้วอืมซั่วสิแล้วอืม เจ้าได้ออกไปอยู่บ่น้ามื้อนี้แม่ไปเนาะ
ออกไปตัว
บ่ แวะซื้อน้ำมันเพิ่นก็บ่ขายใส่ขวดนั่นเพิ่นละบ่ให้เอากระติกไปใส่เอาไปแวะซื้ออยู่เมืองวานอนเอาขวดไป ขวดน้ำโค้กนะสองสามขวดข้อยเอาไป ข้อยลืมกระติก เพิ่นละว่าบ่เพิ่นบ่อั่นให้ใส่ขวดว่าซั้นเพิ่นให้เอากระติกมามันอันตรายเพิ่นว่า ข้อยก็เลยเออบ่เป็นหยังว่ะ มันเพิ่นก็บอกว่าเป็นบางปั๊มว่าซั้นบางปั๊มเพิ่นก็ใส่ให้ว่าซั้นอืม
ไปซื้อมาเลย
ฮะ หยังก่อแม่
ไปซื้อมาไหน
ก็ไปนี่แหละข้อยเมื่อบ้านแล้วข้อยก็แวะนี่แหละแวะซื้ออยู่เมืองวานอนปั๊ม ปั๊มใหญ่นั่นน่ะแม่ทางเข้าเมืองวานอนนะ
โอ้ย
เพิ่นบ่ขายใส่ขวดว่าซั้นเพิ่นขายใส่แต่กระติกข้อยก็ลืมกระติก เออกระติกคันอยู่เรือนพี่
บัดนี้เขาเอาให้บ่ล่ะ
คันยังว่าเขาบ่ขายให้เออ
ก็บ่ซื้อกินเหล้านำเขา
อือ
มันเรียกเขาหาอยู่
อืม อืม เป็นจั่งใดหวานบ่อีโพดเลาก็กินนั่นแหละเลาเผ็ดเลาเผ็ดแจ่วมากินเลาก็เลย เปียใส่อยู่หมักลำไยแม่มเอ้ยมาเด้อกินหมักลำไยล่ะเอ้ยเออยังบ่ทันได้สุกปานใดแต่ก็พอกินแล้วแม่แม่อุ้ยสมพรว่าเห็นอยู่ไกลหั้นนะเพิ่นก็เลยโอ้ยปิดให้ก่อนว่าซั่นบ่สุกก็พอดีเฮิมๆนี่ล่ะว่าซั่น
มันได้สุกมันได้ อิ่มเลย
อืมอิ่มกันแล้วแม่ไปละกินน้ำกินในล้างมือล้างไม้ล่ะเออป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้
เอ้ยมืออื่น
อ
มืออื่นที่สอนกบ
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยเด้อค่ะ เดี๋ยวป้าอรก็สิกินต่อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจ้าสิไปสอนลูกฮวกใส่กับแม่มื้ออื่น
โอ้บ้าหน้าเข้าอีหนู
หน้าครับปะหนู
อีตรงนะ
หน้าครับปะหนู พี่บ่ทั้งพี่บ่ห้องทั้งบ้านพี่บ่
หน้าเข้าอีใบหน้า
อันทั้งหม่องมันจะไปตึกสะดุ้งมันบ่
บอพี่น้อง
อ๋อ